ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ก็มีหนังดีๆมาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย วันนี้เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงนะครับ เมื่อชายคนหนึ่งจะต้องเอาชีวิตรอดกลางทะเล และจะต้องเอาตัวให้รอดจากสงครามที่โหดร้ายให้ได้ โดยหนังเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่า Unbroken คนเก่งหัวใจไม่ยอมแพ้ ส่วนเรื่องราวของหนังจะเป็นยังไงต่อครับ มาฟังสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมานะครับลูอี้พระเอกของเรื่อง ซึ่งปัจจุบันเขาเป็นนักบินทิ้งระเบิดของกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ภารกิจวันนี้ของเขานะครับคือจะต้องไปทิ้งบอมข้าศึก แต่หลังจากที่ทิ้งบอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเครื่องบินของเขาก็โดนข้าศึกโจมตีจนได้รับความเสียหายครับทำให้เบรกนั้นใช้การไม่ได้ทำให้การลงจอดต้องลุ้นกันเลยทีเดียวครับแต่ก็โชคดีวันนั้นที่พวกเขาทั้งหมดรอดกันมาได้ story ของลูอี้พระเอกของเรานะครับในวัยเด็กเป็นคนที่ใจสู้ไม่ยอมใคร แล้วก็ไม่เชื่อในพระเจ้าครับทั้งที่พ่อแม่ของเขานั้นเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าอย่างมาก อบรมสั่งสอนลูอี้เท่าไหร่ลูอี้ก็ไม่ฟังนะแถมลูอี้นั้นยังมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยแอบกินเหล้าแล้วก็ชอบชกต่อยกับเด็กรุ่นราวคราวเดียวอยู่เป็นประจำครับซึ่งวันหนึ่งพี่ชายของเขาเห็นแววว่าลูอี้น่าจะเป็นนักกีฬาที่ดีได้ จึงชวนให้ลูอี้ไปทดสอบการวิ่งที่สนามของชมรมครับปรากฏว่าพระเอกของเรานั้นวิ่งได้ดีมากครับจนพี่ชายของเขานั้นให้กำลังใจแล้วก็บอกว่านายน่าจะทำได้ดีกว่านี้ถ้าหากว่ามีความตั้งใจแล้วก็ขยันอดทนฝึกซ้อมดีกว่าทำตัวเกเรแบบนี้มันไม่มีอนาคตหรอก ซึ่งหลังจากนั้นครับลูอี้เขาก็พยายามฝึกซ้อมอย่างหนักทำตัวดีขึ้นจนสามารถติดทีมของเมืองและก็ได้แข่งขันคัดตัวจนติดทีมชาติของสหรัฐไปแข่งขันที่โอลิมปิกครับซึ่งผลงานของลูอี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะไปได้ดีครับแต่ทว่าต่อมาก็เกิดสงครามโลกครั้งที่2ขึ้นจนได้จนทำให้เขาต้องมารบในครั้งนี้ ตัดมาที่ฐานบัญชาการของสหรัฐในปัจจุบันกันบ้างครับมีคำสั่งให้ออกบินอีกครั้งหนึ่งซึ่งระหว่างการบินทำภารกิจอยู่นั้นเองครับเครื่องบินของลูอี้ก็เกิดมีปัญหาขัดข้องขึ้นจนเครื่องบินไม่สามารถจะบินต่อไปได้ครับทำให้เครื่องนั้นมันตกลงมาที่ในทะเลแต่ก็โชคร้ายครับมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่3คนเท่านั้นก็ได้แก่ลูอี้แม็กและก็ฟิลครับซึ่งฟิลเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่หัว พวกเขาทั้ง3คนนะครับต้องอาศัยอยู่บนเรือชูชีพล่องลอยอยู่กลางทะเลเคว้งคว้างเลยนะฮะโดยมีเสบียงคนละนิดคนละหน่อยเป็นช็อกโกแลตแล้วก็น้ำเพียง1ขวดเท่านั้นซึ่งดูแล้วจุดที่ตกเนี่ยก็น่าจะห่างไกลจากชายฝั่งอยู่มากเลยล่ะครับ พวกเขาทั้งหมดใช้ชีวิตล่องลอยอยู่กลางทะเลครับขอความช่วยเหลือจากเครื่องบินที่บินผ่านไปผ่านมาครับโดยมีการจุดพลุไฟบ้างทำให้เกิดสัญลักษณ์บางอย่างบ้างก็หวังว่าขอให้เครื่องบินเหล่านั้นเป็นเครื่องบินของสหรัฐและจะได้มาช่วยเหลือพวกเขาครับแต่ว่ามันก็ไม่มีลำไหนเลยที่จะมาช่วยพวกเขานะ เมื่ออยู่ไปหลายวันครับอาหารก็เริ่มจะหมดเพื่อนของเขาเนี่ยก็กินอาหารจนหมดเรียบร้อยเลยนะฮะร่างกายก็เริ่มอ่อนแอลงทุกทีแต่เหมือนกับว่าก็มีโชคช่วยเล็กๆครับเมื่อมีนกมาเกาะที่เรือของพวกเขาพวกเขาจึงจับนกมากินซะแต่ว่ารสชาติของนกบนท้องทะเลเนี่ยมันก็โคตรแย่เลยพวกเขาทั้ง3คนครับจึงเปลี่ยนแผนใหม่โดยการไปตกปลาน่าจะดีกว่าครับซึ่งไม่นานพวกเขาก็ตกปลาขึ้นมากินจนได้และแล้วพวกเขาทั้งหมดก็ได้ลิ้มลองรสชาติปลาดิบแบบคนญี่ปุ่นครับ3ทหารผู้อดอยากจึงรอดมาได้อีกวันหนึ่ง ในระหว่างช่วงกลางคืนที่นอนหลับกันอยู่นั่นเองครับก็เกิดมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้าอย่างหนักจนแทบจะเอาชีวิตกันไม่รอดเลยลูอีผู้ไม่เชื่อในพระเจ้าครับจึงได้ลองอธิษฐานต่อพระเจ้าดูครับว่าถ้าหากว่าตนเองนั้นรอดตายไปได้เขาจะอุทิศทั้งชีวิตของเขาเนี่ยทำดีตามแบบอย่างของพระเจ้า ซึ่งในความโชคร้ายในคืนนั้นครับก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างเพราะทั้ง3คนเนี่ยไม่ได้กินน้ำมาเลยฮะทำให้เขาได้ดื่มน้ำฝนประทังชีวิตในคืนนั้นนั่นเองครับ การใช้ชีวิตอยู่บนเรือชูชีพก็เป็นไปด้วยความลำบากนะฮะโดยอาหารที่จะหามาได้เนี่ยก็ต้องลุ้นเอาว่าจะมีโชคหรือเปล่าโดยส่วนมากก็จะเป็นปลาชนิดต่างๆเนี่ยนะครับและในวันนี้พวกเขาก็สามารถจับปลาฉลามตัวเล็กมากินเป็นอาหารได้ อยู่มาวันหนึ่งมีเครื่องบินบินผ่านครับพวกเขาก็ทำเหมือนเดิมเลยพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแต่ว่ารอบนี้โชคร้ายไปนิดนึงครับโคตรซวยเลยคือดันไปเจอเครื่องบินของข้าศึกอย่างญี่ปุ่นเข้าครับทำให้เครื่องบินรบนั้นมันยิงมาที่แพของเขาซึ่งทั้ง3คนเนี่ยต้องรีบโดดน้ำเอาชีวิตรอดอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าทั้ง3คนเนี่ยจะไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ว่าเรือของเขาก็เสียหายอย่างหนักจนต้องซ่อมกันขนาดใหญ่เลยทีเดียวละครับ การติดอยู่บนเรือยางแบบนี้นานเข้านานเข้าครับไม่สามารถเข้าฝั่งได้สักทีวันแล้ววันเล่าเนี่ยอาหารและน้ำก็มีไม่มากพอครับทำให้แม็กเนี่ยทนไม่ไหวครับต้องเสียชีวิตแล้วก็จากไปในที่สุดนะฮะเหลือเพียงแค่ลูอี้และก็ฟิลเท่านั้นครับที่ต้องล่องลอยอยู่กลางทะเลต่อไป แต่วันหนึ่งมีความโชคร้ายก็ต้องมีความโชคดีเข้ามาบ้างครับหรือเอาจริงๆอาจจะเป็นความโชคร้ายมากกว่าเดิมก็ได้นะเมื่อแพของทั้งคู่เนี่ยลอยมาติดกับเรือรบของญี่ปุ่นครับทำให้ทั้งสองคนโดนจับไปเป็นเชลยซะอย่างนั้นฮะเอาวะแต่อย่างน้อยก็รอดมีข้าวกินอยู่บ้างล่ะ อย่างที่รู้กันครับในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสหรัฐอเมริกาและก็ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นศัตรูต่อกันซึ่งทั้งลูอี้และก็ฟิลเนี่ยโดนเค้นข้อมูลสำคัญของกองทัพครับแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรไปมากนัก หลังจากนั้นนะครับลูอี้และก็ฟิลเนี่ยต้องพรากจากกันจนได้นะครับเพราะว่าระหว่างที่ขนย้ายเชลยไปเนี่ยมีการผูกตาเอาไว้แล้วฟิลกับลูอี้เนี่ยโดนจับแยกกันตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โดยลูอี้ถูกส่งตัวไปที่ค่ายกักกันเชลยโอโมรินะครับซึ่งในวันที่รับเชลยน้องใหม่เนี่ยลูอี้ดันไปเผลอมองหน้าหัวหน้าผู้คุมเข้าซึ่งหัวหน้าผู้คุมคนนี้ครับชื่อว่าวาตานาเบะที่แม่งจะโคตรโรคจิตเลยจริงๆครับทันทีที่มันรู้ว่าลูอี้แอบมองหน้าของมันฮะก็รีบเดินเข้ามาหาเรื่องแล้วก็ซ้อมทุบตีลูอี้อย่างหนักเลย เชลยในค่ายนะครับต่างตั้งฉายาให้ไอ้บ้านี้ว่าชื่อว่าไอ้นกครับเพราะว่ามันจะคอยดักฟังพวกเชลยคุยกันชอบใช้ความรุนแรงเค้นข้อมูลต่างๆจากพวกเชลยศึกครับผมจะเรียกผู้คุมคนนี้ว่าไอ้นกแล้วกันนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยไอ้นกมันก็สืบรู้มาว่าใครเคยทำงานอะไรบ้างใครเคยเป็นใครมาก่อนและมันก็รู้อีกว่าลูอี้พระเอกของเราเนี่ยเคยเป็นถึงนักกีฬาโอลิมปิกกันเลยทีเดียวมันจึงอยากจะแกล้งล่ะครับเลยสั่งให้ลูอี้วิ่งแข่งกับทหารของมันซึ่งแน่นอนว่าลูอี้แทบจะไม่มีแรงวิ่งอยู่แล้วจะเอาอะไรไปสู้ได้ล่ะครับ การเป็นเชลยศึกนะครับต้องก้มหน้าก้มตาทนต่อไปเก็บความเจ็บแค้นเอาไว้ครับลูอี้เนี่ยแทบอยากจะฆ่าไอ้นกเลยถ้ามีโอกาสทำได้แต่เพื่อนของเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่านายทำเนี่ยนายก็ต้องโดนพวกมันยิงตายอยู่ดี การเอาชนะของพวกเราก็คือการมีชีวิตรอดอยู่ให้จนจบสงครามเพราะถ้าพวกเราชนะนั่นแหละคือการแก้แค้นที่แท้จริง วันคืนในค่ายเชลยศึกนะครับก็ผ่านไปอย่างช้าๆลูอี้เองก็มักจะโดนแกล้งโดนซ้อมจากไอ้นกอยู่เป็นประจำครับคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าพี่แกโกรธอะไรลูอี้นักหนานะฮะ อยู่มาวันหนึ่งสำนักข่าวกระจายเสียงจากโตเกียวเข้ามาติดต่อที่ค่ายเชลยของโอโมรินะครับอยากให้ลูอี้ไปพูดออกสื่อให้หน่อยว่าตนเองนั้นยังไม่ตายครับเนื่องจากว่ารัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคิดว่าลูอี้ตายแล้วเอาจริงๆใครก็ต้องคิดว่าตายแล้วล่ะครับเพราะว่าลูอี้นั้นหายมานานมากๆเลย โดยงานนี้ครับลูอี้ต้องไปโกหกผ่านสื่อว่าตนเองนั้นสบายดีค่ายเชลยแห่งนี้ดูแลตัวเองได้ดีมากๆซึ่งอันที่จริงอะโคตรไม่ใช่เลยล่ะครับแต่เขาก็โอเคนะที่ยังได้ส่งข่าวไปถึงครอบครัวของเขาบ้างนะฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าการพูดของลูอี้เนี่ยพูดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยจนสำนักข่าวแห่งโตเกียวครับอยากให้ออกสื่ออีกรอบแต่ในรอบนี้ครับจะมีบทพูดมาให้เกี่ยวกับทำนองว่าให้ใส่ร้ายสหรัฐอเมริกาให้หน่อยซึ่งให้ทั้งชาวโลกเข้าใจผิดกันไปเลยครับเพื่อแลกกับการที่ลูอี้จะได้พักอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลับไปที่ค่ายเชลยอีกแล้วก็มีอาหารดีๆกินครับเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ปรากฏว่าลูอี้ก็ไม่ทำครับเขายอมอดอยากแล้วกลับไปที่ค่ายเชลยดีกว่านะคือแบบว่าโคตรเด็ดอะ พอกลับไปถึงที่ค่ายเชลยนะฮะก็ต้องโดนวนลูปเหมือนเช่นเคยครับโดยรอบนี้ไอ้นกก็ได้ให้เชลยคนอื่นเนี่ยเลียงหน้าชกลูอี้ครับเพราะถ้าหากว่าเชลยคนไหนไม่ทำเนี่ยมันก็จะทุบตีเชลยเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าลูอี้ก็ต้องจำทนโดนชกไปครับและในวันนั้นฮะลูอี้น่าจะโดนต่อยเป็นร้อยคนเลยทีเดียวครับ วันคืนก็ล่วงเลยผ่านมาอีกเช่นเคยครับนานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้จนกระทั่งไอ้นกเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปครับให้ไปคุมที่อื่นซึ่งก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ต่างๆจะดีขึ้นครับหลังจากที่ไม่มีไอ้นกอยู่แล้ว ในกลางดึกของคืนนึงนะครับกองทัพสัมพันธมิตรเนี่ยบุกทิ้งระเบิดจนค่ายเชลยไฟไหม้ครับญี่ปุ่นบังคับให้เชลยเนี่ยมาช่วยกันดับไฟทุกคนก็อยากจะลุ้นเอาใจช่วยให้ฝั่งของตนเองนั้นชนะนะครับแต่บางคนก็พูดว่าถ้าเกิดฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยชนะพวกเราก็ต้องตายกันหมดเพราะพวกมันเนี่ยคงไม่ปล่อยพวกเราเอาไว้แน่ ไม่นานนักเชลยที่ค่ายโอโมริแห่งนี้ก็ถูกย้ายไปอยู่อีกค่ายหนึ่งครับซึ่งที่นั่นจะถูกใช้แรงงานอย่างหนักบนเรือถ่านหิน แต่ทว่าครับสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคือหัวหน้าของค่ายนี้คือไอ้นกนั่นเองครับไอ้นกมันถูกย้ายมาประจำการอยู่ที่นี่พอลูอี้เห็นหน้าเท่านั้นแหละครับก็ถึงก็จะเป็นลมยืนไม่ตรงกันเลยทีเดียวฮะ เชลยทุกคนในค่ายนี้ครับจะถูกใช้งานอย่างหนักข้าวปลาก็ได้กินเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นและลูอี้เองก็โดนรังแกจากไอ้นกอีกเช่นเคยครับมันรู้ว่าลูอี้เป็นคนที่แข็งแกร่งอดทนแล้วก็ใจสู้เหมือนกับว่ามันอยากเอาชนะลูอี้ยังไงอย่างนั้นครับอยากให้ลูอี้เนี่ยยอมแพ้หรือไม่ก็มันน่าจะมีปมมาตั้งแต่เด็กแล้วมั้งฮะ มันสั่งให้ลูอี้พระเอกของเราครับยกท่อนไม้ให้สูงขึ้นเหนือหัวให้ได้และมันยังคุยอีกว่าถ้าหากว่าทำท่อนไม้ตกเนี่ยลูอี้จะต้องโดนยิงทันที สภาพของลูอี้ตอนนี้แม่งยืนได้ก็บุญแล้วล่ะครับขนาดยืนเนี่ยขายังสั่นเลยยังต้องมาแบกไม้ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองอีกด้วยครับ แต่ลูอี้มันก็อึดใช้ได้เลยนะครับท่อนไม้ยังไงก็ไม่หล่นลงมาสักทีครับพลังกายเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เท่าไหร่นะฮะน่าจะเป็นพลังใจมากกว่าที่ทำให้เขาสามารถอดทนมาได้ขนาดนี้ เมื่อความกดดันมาถึงขีดสุดครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วลูอี้รวบรวมพลังทั้งหมดยกท่อนไม้ขึ้นจนสุดแรงเกิดครับชนิดที่ว่ายังไงท่อนไม้เนี่ยก็ไม่หล่นลงมาฮะมึงอยากให้กูยกนักใช่ไหมก็นี่ไงยกให้ดูแล้วครับ เมื่อไอ้นกโดนท้าทายอย่างนั้นครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะมันเลยทุบตีลูอี้กะว่าเอาให้ตายไปเลยซึ่งเชลยคนอื่นๆก็ได้แต่สงสารแล้วก็เอาใจช่วยเพื่อนให้ผ่านเรื่องราวเลวร้ายแบบนี้ไปให้ได้สักทีครับ เหตุการณ์เหล่านั้นก็ผ่านมาครับจนถึงเช้าวันหนึ่งกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยได้สั่งให้เชลยทั้งหมดไปที่แม่น้ำโดยทำทีว่าจะให้ไปอาบน้ำครับลูอีแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยกะว่าเอาแล้วมันต้องฆ่าพวกเราแน่ๆ กองทหารของญี่ปุ่นก็คุมเชลยนับร้อยไปที่แม่น้ำครับทุกคนก็เดินไปในใจก็คิดว่าวันนี้เนี่ยคงจะเป็นวันสุดท้ายในชีวิตแล้วล่ะ ระหว่างนั้นก็มีเครื่องบินลำหนึ่งบินมาครับสายตาเชลยทุกคนก็จ้องมองไปครับโดยไม่รู้ว่าเป็นเครื่องบินของชาติไหนนะ แต่ทันใดนั้นครับสิ่งที่พวกเขาได้เห็นนั้นเป็นเครื่องบินของอเมริกาครับบินอยู่เหนือหัวของพวกเขานั่นหมายความว่าสงครามได้ยุติลงแล้วครับฝั่งสัมพันธมิตรเป็นฝ่ายชนะสงครามและตอนนี้สหรัฐก็รู้แล้วว่ามีเชลยอยู่ที่นี่ครับฉะนั้นเชลยจึงได้รับการคุ้มครองทุกคนก็ต่างโห่ร้องดีใจนะครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสิทธีสงครามได้ยุติลงแล้วและพวกเขาก็จะได้กลับบ้านกันครับ หลังจากที่สงครามสงบลงเป็นที่เรียบร้อยครับสหรัฐส่งเสบียงมาให้เชลยมากมายนะแต่ตัวลูอี้เองก็เดินไปที่ห้องของไอ้นกครับแต่ว่าก็ไม่พบใครทั้งสิ้นครับไม่มีไอ้นกอีกแล้วเหลือเพียงแค่ไม้และก็รูปถ่ายเท่านั้นครับ ลูอี้กลับมาที่บ้านเกิดแล้วก็พบกับครอบครัวแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปนะครับส่วนฟิลเองก็ยังมีชีวิตอยู่นะฮะได้กลับไปหาครอบครัวเช่นเดียวกันซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ยังคงเป็นเพื่อนรักที่ดีต่อกันมาหลังจากสงครามสงบลงส่วนไอ้นกหรือมัตสึฮิโร่วัตานาเบะนะครับหลังจากซ่อนตัวอยู่หลายปีในฐานะของอาชญากรสงครามครับจนกระทั่งในที่สุดเขาก็ได้รับนิรโทษกรรมจากการที่สหรัฐอเมริกาพยายามปองดองกับญี่ปุ่นครับ หลังจากนั้นลูอี้ก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเชื่อในพระเจ้ามากขึ้นนะครับเพราะเขาเชื่อว่าที่ตัวเองรอดตายมาได้เนี่ยเป็นเพราะความเมตตาของพระเจ้านั่นเองครับลูอี้จึงปฏิบัติตัวดีแล้วก็ให้อภัยผู้อื่นมากขึ้นและเขาได้กลับไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งครับผูกมิตรกับคนที่เคยจับกุมเขามีเพียงไอ้นกเท่านั้นครับที่ไม่กล้ามาพบลูอี้อีกเลย และในที่สุดลูอี้ก็ได้ทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาได้กลับไปวิ่งที่กีฬาโอลิมปิกในวัย 80 ปีที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองฮะหนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของลูอี้แซมเพอร์นีครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับคนเราก็ต้องมีความหวังและก็ความอดทนถ้าหากว่าเรานั้นไม่ยอมแพ้สักวันหนึ่งเราก็ต้องสำเร็จครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ The Cat Sector ด้วยนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้ดูคลิปอื่นๆของช่องเราครับก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ